ครับกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับ พระโบราณของเก่าสะสมนะครับ มาในรอบค่ำครับผม ก็ยินดีต้อนรับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมพระกันก่อนได้นะครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อครับผม ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ ธนาคารออมสินครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ ครับผม ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ วันนี้ก็มีพระมาหลากหลายรายการครับพี่นำให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ รายการแรกวันนี้ผมนำเสนอครับเป็นเหรียญ นี่คือเข็มกัดนะครับ ของรอเก้านะครับ นี่ครับ ของดีนะครับ ปีอะไรเอ่ยไม่แน่ใจนะครับ หกสิบ ปีนะครับก็ เป็นของเก่า นี่คือเข็มกัดเก่าๆเดิมๆครับ มีการลงยาลงสีฝังเพชรด้วยนะครับ ก็ รายการนี้ด้านหลังเข็มกัดหลุดครับพี่ มีโค้ดตอกด้วยครับ ผมขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ รายการต่อไปครับเป็น อ่ะพี่ดูครับ เป็นของเก่า ของดีของเก่าครับพี่ รายการนี้เป็นน่าจะเป็นหลวงพ่อโหน่งนะครับ ของมาดันครับ ใครชอบรายการนี้ผมขอที่ สามร้อยบาทครับพี่ นี่นะครับ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ดูครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เคยผ่านๆตาอยู่เหมือนกันครับ เป็นรายการที่สองครับ ต่อไปเป็น รายการที่สามครับ พระจิ๋วนะครับ นี่คือพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัดหลวงพ่อเดิมครับ วัดหนองโพครับผม รายการนี้ผมขอที่ สามร้อยบาทครับพี่ เป็นของเก่าของดีนะครับ แนะนำให้ใช้นะครับ รายการนี้ครับ ใช้ดีมากครับพี่ เป็นรายการที่สามครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะครับ เป็นซุ้มกอครับพี่ ดูซุ้มกอนะครับ องค์นี้เป็นซุ้มกอพิมพ์แปลกๆ หน้าออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็การวางไม้วางมือครับ นี่ครับ ข้างกระหนกครับ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับพี่ เป็นของแปลกครับดูนะครับ รายการต่อไปครับเป็น นี่นะเป็น หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับพี่ รับชมแบบใกล้ชิดนะครับ ดูครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ย เป็นหลวงปู่ทิมครับดูนะครับ รุ่นไหนไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า พระเนี่ย สภาพใช้ด้วยพี่ เหมือนมีรอยสึกด้วยครับ แต่ว่ายังคมอยู่นะครับ มีมิติความคม มีเส้นขนแมววิ่งขึ้นไปครับ รายการนี้ผมขอที่ สามร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปครับเป็น รายการนี้เป็นสมเด็จนะครับ ผมดูเป็นบางขุนพรหมนะครับพี่ เป็นสมเด็จเก่าๆครับ เนื้อหา น่ารักดีครับ นี่ครับ แปลกๆพิมพ์แปลกๆด้วยนะพี่ รายการนี้ผมขอที่ สามร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปครับเป็นอ่ะนี่คือพระกุเก่าครับ ขุนแผนเมืองสุพรรณครับพี่ ดูให้ดีนะครับ เป็นของดีจริงๆครับพี่ นี่คือพระขุนแผนนะครับ เนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเก่าแน่นอนครับ เรื่องความเก่านี่มีให้เห็นแน่นอนครับ ลาขึ้นขนาดนี้ครับพี่ลึกด้วยครับ เป็นพระกุนะครับแล้วก็ มีร่องรอยนะครับ เดิมๆครับ ผิวเดิมๆแบบนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับใครชอบครับ เป็นรายการที่เจ็ดครับต่อไปเป็นรายการที่แปดครับแปดเป็นหลวงปู่ฤาษีลิงดำครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับเก่าๆครับ มีฝังเพชรด้วยนะครับ วัดท่าซุงครับพี่หาไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้ครับ เป็นทองแท้นะพี่อยู่ด้านในนะครับ เป็นรายการที่แปดครับต่อไปเป็นรายการที่เก้าครับพี่ เก้ามาเป็น เป็นเหรียญเจ้าสัวครับเนื้อทองแดงครับพี่ก็ แบบนี้เลยครับ รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับมีจานด้านหลังนะครับ นี่นะครับราคานี้เบามากครับพี่ เป็นรายการที่ เก้าครับต่อไปเป็นรายการที่สิบนะครับสิบเป็นหลวงพ่อเตียงครับดูครับ เหรียญหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างนะครับเก่าๆก็ เก่าหรือเปล่าเนี่ย นี่นะวัดเขาลูกช้างหลวงพ่อเตียงครับผมขอที่สามร้อยบาทพี่หายากนะครับ รายการต่อไปครับเป็นสมเด็จครับพี่ดูนะครับองค์นี้น่ารักมากครับ เนื้อจัดมากน่ารักมากครับ พิมพ์ดีด้วยนะครับดูครับ พิมพ์ทรงเจดีย์เลยนะครับอย่างนี้ครับก็รายการนี้ขอที่ สี่ร้อยบาทครับพี่ ใครชอบนะครับ มวลสารเป๊ะเลยนะครับดูครับ หนึกนุ่มมากครับพี่ เป็นรายการที่สิบเอ็ดครับต่อไปสิบสองนะครับพี่ สิบสองนี้เป็น ดูนะครับนี่คือน่าจะเป็นกุนครไทยหรือเปล่าครับ หรืออาจจะเป็นกุวัดนางพญามีหลายที่นะครับพี่ เนื้อแบบนี้ก็เป็นพระกุแน่นอนครับผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับพี่รายการนี้ครับเก่าเนื้อจัดมากครับ สภาพผิวเดิมๆครับ รายการต่อไปเป็นสมเด็จครับพิมพ์แปลกๆครับพี่ พระนี่แท้ดูง่ายอยู่แล้วแต่ว่า ทันหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งครับพี่ลูกศิษย์ลูกหาสร้างหรือเปล่า เป็นพิมพ์แปลกเนาะพี่เนาะรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับ รายการต่อไปครับเป็นอ่า ดูทะลุถุงไปเลยครับพี่ดูว่ามีเหมือนเอาถุงล็อกไว้ด้วยครับเหมือนกันน้ำเข้านะพี่คนสมัยก่อนเวลาเลี่ยมเดี๋ยวรายการนี้ผมไว้ท้ายแล้วกัน อ่ะพี่ดูพระแม่ธรณีมวยผมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ รายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับพี่เป็นของเก่านะครับเนื้อเก่ามากจัดมากครับพี่ดูเนื้อครับ พระแบบนี้เขาเรียกว่าหล่อโบราณเก่านะครับพระแม่ธรณีมวยผมหล่อโบราณเก่าเดิม สามร้อยบาทถือว่าเบาจริงๆครับพี่เป็นรายการที่สิบสี่นะครับต่อไปสิบห้าครับสิบห้าเป็น พระ กิ่งครับไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะพี่ปล่อยเดิมๆเขาเลย นี่คือพระกิ่งสภาพเก่าๆครับรายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่องค์นี้เก่ามาก เก่าและสวยมากด้วยนะครับดูครับ น่ารักมากครับ มีโค้ดมี number ด้วยครับ อุดกิ่งต่อโค้ดนะครับเก้าแปดเจ็ดครับดูนะครับ รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับ เนื่องจากเป็นพระเก่าแล้วก็เดิมๆเลยครับ ความคมชัดนี่ไม่ต้องพูดถึงครับคมแน่นอนครับ นี่คือพระเก่าจริงๆครับพระกิ่งครับ รายการต่อไปครับเป็นนางพญาเป็นนางพญาสุโขทัยนะครับ ดูครับ หรือนางคำแพงนะครับรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับเดิมๆครับพี่พระเนี่ย มาผิวเดิมๆครับ สามร้อยบาทนะครับเป็นนางกำแพงครับรายการต่อไปนะครับ อ่าเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับใครชอบก็สามารถปิดได้เลยครับพี่ดูเมตตาครับ ราคานี้ถือว่าเบาจริงๆนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ ครับ รายการต่อไปครับเป็นสมเด็จครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับดูนะครับเนื้อจัดจ้านครับพี่ ดูเส้นเชื่อมต่อมาครับมวลสารมีเพียบครับ ก็พระสภาพนี้เขาเรียกว่าสภาพล้างครับสภาพใช้ มีการล้างด้วยนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทครับพี่ ใครชอบเนื้อแบบนี้ก็ปิดได้เลยครับ ผมเนี่ยไม่ได้มีการจะมาส่องพระก่อนนะพี่คือเจอเจออะไรเนี่ยผมดูแล้วน่าจะไลฟ์ได้ผมก็ออกมานะครับ คือบางทีเนื้ออาจจะไม่ถูกใจ เอฟ ซี นะครับเพราะว่าผมดูเมื่อสักครู่นี้เนื้อไม่แห้งนะพี่ เนื้อเปียกมากครับ องค์นี้ก็พอได้ครับพี่สภาพใช้ครับ รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับ แต่พระพิมพ์สวยมากนะสมเด็จเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลวงพ่อไปห้าร้อยบาท รายการนี้เป็นหลวงพ่อพรหมครับพี่ดูครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคมี เอฟ ซี ถามเยอะมากครับ อันนี้เป็นเนื้อเดิมๆผิวเดิมๆพี่ดูครับ พระสภาพผิวหิ้งเดิมเป็นแบบนี้นะครับ มีร่องรอยการใช้เดิมโบราณครับรายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่ นี่นะครับ เดิมเหลือเกินพี่เนื้อนี่ครับ นานๆมานะครับ รายการต่อไปก็เป็นเหรียญ อ่า วัดอุอะไรวัดอุ อุมารังสีอุดมอ่ะอุดมรังสี สมเด็จโตครับ น่าจะเป็นสมเด็จโตครับ รัชกาลที่ห้านะสนทนาธรรมกันเนาะพี่เนาะ นี่เป็นบุญแท้ๆเลยครับดูครับแล้วมีพระประธานอยู่ คนทำนี่ตั้งใจมากนะครับสภาพนี้มีจริงนะพี่ รายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับเป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ดูครับสภาพนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับ นี่คือพิมพ์นิยมครับ ไม่เหลือหล่ออะไรแล้วครับพี่มีรอยตัดช่อครับ คือหล่อไม่เต็มเป็นพิมพ์นิยมวัดบางคลานครับ แบบนี้น่าจะเป็นชาวบ้านหล่อนะครับ ใช้ความพยายามสูงนะพี่ หล่อพระเนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะครับสมัยก่อน อ่าเครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยไม่ได้ สามร้อยบาท เครื่องมือเครื่องไม้ไม่ครบนะพี่การหล่อเนี่ยบางทีเสียเยอะนะพี่ ใช้ได้บางทีไม่กี่องค์ครับรายการนี้คือ อ่าเชตุพนหน้าโหนกเนาะเป็นพระกุสุโขทัยสามร้อยบาทครับพี่ แบ่ง เอฟ ซี ไปใช้นะครับพระกุครับรายการต่อไปเป็นสมเด็จพระสังฆราชครับ นี่ครับ สามร้อยบาทเท่ากันครับพี่ดูนะครับใครชอบพระเดิมๆแบบนี้นะพี่ นี่นะครับ พิงโกเลยครับแม่ออกเนื้อนาคเลยครับแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นทองแดงนะคงไม่มีใครเอานาคมาทำหนักขนาดนี้นะพี่ แบบสีเนี่ยเป็นสีนาคเลยนะพิงโกเลยครับ นี่นะครับ ออกส้มๆชมพูชมพูแบบนี้ใช่เลยครับ เป็นรายการที่เท่าไหร่เอ่ยยี่สิบสี่ต่อไปเป็นอ่ายี่สิบห้าองค์นี้ก่อนแล้วกัน ยี่สิบห้าองค์นี้อ่ะ นี่คือ เหรียญหล่อน่าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับสามร้อยบาทครับพี่รายการนี้นะครับ อ่ะ รายการต่อไปเป็นรายการปิดท้ายของวันนี้ครับพี่ดูนะครับ นี่คือของดีครับ ปิดท้ายนะครับดูนะครับ อ่ะพี่ดูครับ แหมมีการใส่ถุงด้วยนะครับใส่ถุงเดิมๆแบบนี้เลยครับดูครับ องค์นี้สวยมากครับ แม่เนื้อเก่าด้วยนะพี่พระเนี่ย ไม่ใช่ว่าใส่ถุงแล้วเนื้อใหม่ไม่ใช่นะครับ เนื้อเก่าจัดครับ ออกเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อฟักทองครับแบบนี้ครับ มีคราบต่างๆด้วยรายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่ ดูครับใส่ถุงกั้นน้ำไว้เลยครับดูเจ้าของรักมากครับ ผมขอใส่ไว้ที่เดิมนะครับ นี่เป็นเทคนิคครับพี่กันน้ำเข้าครับพระจะไม่พังไม่ผุนะครับ เจ็ดร้อยบาทครับพี่ อ่ะ ปิดท้ายครับรายการนี้ครับพี่ก็ หมดจบลงครับพี่สิบสามนาทีกว่าๆครับ วันนี้ก็หมดเวลาครับก็ฝากช่องทางการติดต่อครับพี่ด้านนี้นะครับ ศูนย์หกสองห้าสี่ห้าหกห้าหกสี่ครับแอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับธนาคารออมสินครับผมศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ครับผมชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ ก็ แอดไลน์ได้นะเบอร์โทรผมเลยนะครับ ไม่สะดวกสามารถโทรหาได้นะครับก็วันนี้หมดเวลาครับพี่ก็ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับก็ขอให้ พี เอฟ ซี หลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับพี่พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมไลฟ์ครับเป็นช่วง สี่ห้าโมงเช้าประมาณไม่เกินเที่ยงครับพี่ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ